สวัสดีครับ ผมชื่อดามครับ ดามธีรธรรมมานุษย์ จะมาบอกข่าว เส้นทางดีๆ คือคนเราไปลองแล้วเจออะไรดีๆด้วยตนเอง เข้าถึงคุณคุณค่าเกิดขุมพลัง เกิดความรู้สึกว่าจะลองสักตั้ง คือขุมพลังดีๆอ่ะ ไปลองก็จะรู้ มันเหมือนกับคนที่แบบ ไปผ่านประสบการณ์เชิงลึกนะครับ ประสบการณ์นี่มันมีแบบผิวเผินและเชิงลึก การที่เราไปเรียนรู้เชิงลึก ไปเคยสร้างสรรค์เชิงลึก มีประสบการณ์เชิงลึกด้วยตนเองเนี่ย เราจะตอบได้เอง ซึ่งเราเลือกได้หลายอย่างว่าเราจะมีประสบการณ์เชิงลึกอย่างไรบ้าง อย่างเช่น แปรงฟันแบบทั่วๆไป กับแปรงฟันแบบดีๆ หายใจแบบทั่วๆไป กับหายใจแบบดีๆ นี่คือตัวอย่างนะครับ ซึ่ง วิดีโอนี้เนี่ยเป็นวิดีโอแนะนำเป็นลักษณะของการบอกข่าวว่าเจอช่องทางที่ดี ที่ทำให้คนเราเข้าถึงคุณค่าขุมพลังสิ่งดีๆในตนเอง ที่จะทำให้พวกเราเข้าถึงคุณค่าขุมพลังและสิ่งดีๆร่วมกันนำไปสู่การสร้างสรรค์ชีวิต ซึ่งทางเดินชีวิตมันมีหลายอย่าง ทั้งดีมากดีน้อย ทั้งไม่ดีมากไม่ดีน้อย แต่เราเลือกได้ ก็เลยมานำเสนอหนึ่งช่องทางนะครับ ซึ่ง ในช่องทางเหล่านี้เนี่ยสำคัญที่สุดสิ่งที่สำคัญมากๆ ก็คือการที่คนเราเนี่ย ไปงอกปมแห่งการเรียนรู้ลงรายละเอียดสร้างสรรค์ด้วยตนเอง ทำด้วยตนเองเลยนะครับ มีวิดีโออยู่ทั้งหมดเนี่ย ห้ากลุ่ม รวมถึงวิดีโอนี้ก็หกกลุ่มนะครับ วิดีโอ แปดร้อยเก้าทับสิบเอ็ด เนี่ย มันเป็นลักษณะของการที่เราไปฝึก ฉลาดให้ความสำคัญด้วยตนเอง อ่ะ ถ้าให้ความสัมพันธ์สำคัญผิดจุดเนี่ย มันก็ผิดนะ โอเคไหมครับ ฉลาดรวบยอดจับยอดด้วยตนเอง เฮ้ย อะไรล่ะที่มันดีจริงๆ หลังจากที่ไป เขียนมาแล้ว ไปนึกแล้วไปลองทำมาแล้ว อ๋อ แบบนี้ไม่ดีนะ แบบนี้ดีนะ แบบนี้ดีจริงๆ อ่ะ ลองนึกดูนะครับ จากนั้นครับ การที่ทั้งหมดเนี่ย มันเหมือนกับ เด็กคนนึง มีปัญหาติดเกมมาก นิสัยไม่ดีมาก การที่จะเปลี่ยนเขาทำยังไงครับ ผมเรียกสิ่งนั้นว่าการโปรแกรม ก็คือการดำเนินการเป็นขั้นเป็นตอน ไม่ใช่ไปด่าเขาแล้วให้เขาดีเลยไม่ใช่ มันจะมีการดำเนินการเป็นขั้นเป็นตอน ปัญหาสิ่งนี้เกิดขึ้น เราต้องการให้เกิดการพัฒนาขึ้น มันมีการทำเป็นขั้นเป็นตอน เรียกสิ่งนั้นว่าการโปรแกรมนะครับ การโปรแกรมได้ดียิ่งขึ้น นี่คือสาเหตุที่ ผมไม่ได้เก่ง แต่อยากตั้งทีมของคนที่เรามา งอกงามการเรียนรู้ไปด้วยกัน แต่การเรียนรู้นั้น ถ้ามาจัดระเบียบว่าเราจะเรียนรู้เรื่องอะไร เราจะงอกปมแห่งการเรียนรู้ เราจะไปค้นคว้าหาข้อมูลความรู้ต่างๆในโลกใบนี้ มาทำอะไรบ้าง ก็คือ ออกแบบเป็นตัวอย่างว่า ห้า กลุ่มนี้แหละ กลุ่มแรกก็คือเราฉลาดให้ความสำคัญ กลุ่มที่สองก็คือเราฉลาดรวบยอดจับยอด กลุ่มที่สามก็คือนำทั้งหมดที่เราได้ค้นคว้ามาเนี่ยมาออกแบบการโปรแกรมเพื่อเพื่ออะไรอะเราอยากเป็นกลุ่มคนที่มีความร่ำรวยมีความสุขสมหวังสำเร็จ เคลียร์คลิกขลังมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนอะ เราก็จะมาโปรแกรมร่วมกันว่า นับจากวันนี้เนี่ย เราจะก้าวไปสู่จุดนั้นได้อย่างไรอ่ะต่อไปก็คือ การอยู่ในเกมดีคือชีวิตของเราเนี่ยเราเกิดมา มีคนเลี้ยงเราใช่ไหมเราอยู่ในครรภ์ เป็นทารกมีคนเลี้ยง ได้ไปเรียนหนังสือได้มาทำงานมีครอบครัวมีคู่รักมีกิจกรรมต่างๆผมเรียกกิจกรรมทั้งหมดนั้นว่าเกมเกมชีวิตแต่เกมชีวิตเนี่ยเราออกแบบได้เราทดลองได้เราเลือกได้การที่คนเรา ไม่ได้อวดเก่งนะครับแต่ อยากจะหาเพื่อนอยากจะหาคนที่แบบอาจจะใจตรงกัน มาร่วมสร้างสรรค์เกมชีวิตที่ดีแล้วเราอยู่ในเกมชีวิตที่ดีนั้น นี่เป็นแนวคิดนะครับลักษณะแนวคิดต่อไปครับ แปดร้อยเก้าทับสิบห้า นี่คือเส้นทางดี ดึงไอ้ข้อมูลจากทั้งหมดเนี่ยมาใช้ เพื่อสร้างเส้นทางชีวิตที่ดีของเราเส้นทางชีวิตคืออะไรครับ เราเกิด เราก็เดินทางไปชีวิตเดินทางไปนะครับเราตายไป ไม่แน่นะครับชีวิตอาจจะเดินทางต่อก็ได้การที่เราเลือกเส้นทางสายหลักของชีวิต แล้วเราสร้างสรรค์เส้นทางสายหลักของชีวิต ร่วมกัน นับจากวันนี้วันต่อๆไป ตายไปอาจจะไม่สิ้นสุดก็ได้ แต่เส้นทางนั้นเนี่ยมันยังคงอยู่เป็นเส้นทางหลักร่วมกันของพวกเรา นี่คือเส้นทางที่ดีจริงๆนะครับเส้นทางที่พร้อมที่จะรับพวกเราที่ยอมรับหลังจากที่ ไปรับสมองมาแล้วนะครับจากทั้งหมดวิดีโอทั้งหมด ห้า กลุ่มนี้แหละอย่างเนี้ยผมอัดวิดีโอนี้เสร็จใช่ไหมผมก็จะไปอัดวิดีโอหมายเลข แปดร้อยเก้าทับสิบห้า จากนั้นครับ อารมณ์ดีๆนะครับหรือแบบ บางทีมันอาจจะเป็นจอแนวตั้งคือผมเดินไปที่ไหนผมก็อัดเลยนะครับอาจจะเป็นวิดีโอหมายเลข แปดร้อยเก้าทับสิบเอ็ด เอ้ย เราต้องให้ความสำคัญกับอะไรล่ะอ๋อคนเราต้องให้ความสำคัญกับการรัก โอบกอดตนเองก่อนรักรู้สึกดีเห็นคุณค่าของตนเองก่อนแต่ ผมไม่ได้มาพลากความภูมิใจในการค้นพบได้เองแล้วก็ออกแบบไปต่อได้เองจากท่านผมก็เลยมา อัดวิดีโอนี้เพื่อเป็นลักษณะของน้ำจิ้มเป็นออเดิร์ฟอะนะครับให้ท่านได้แบบ ไปลองลับสมองด้วยตนเองว่า เฮ้ย การพลังของการให้ความสำคัญเฮ้ย เมื่อเรามีทักษะในการ รวบยอดอ่าเราเรียนรู้อะไรเยอะๆรวบยอดมา พัฒนางอกงามจับยอดต่อยอดเป็นยังไงนะครับการเข้าถึงประสบการณ์เชิงลึกเฮ้ยมันดีกว่าการที่เราสักแต่เล่นสักแต่ดูสักแต่เรียนไปเรื่อยยังไงนะครับจากนั้นครับ การที่ดึงทั้งหมดมาโปรแกรมเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ดี ร่วมสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ดีจริงๆนะครับดีคืออะไรครับอ่าสมมติว่าผมตั้งบริษัทขึ้นมาใช่ไหมเราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ผมคิดแล้วผมจะทำโปรเจกต์นี้เนี่ยมันต้องดีต่อตัวผมเอง ดีต่อเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมบริษัทของผมอีกอย่างหนึ่งก็คือดีต่อชาวโลกดีต่อสาธารณะนะครับเราถึงทำโครงการนั้นถ้าทำโครงการแบบนี้ขึ้นมา มันอาจต้องใช้สมองหน่อยเนาะ ต้องลองผิดลองถูกหน่อยแต่ท้ายสุดแล้วเนี่ย มันจะเป็นเหตุแห่งความเจริญ มั่งมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนอย่างแน่นอนนะครับแต่ปัญหาของคนเราคืออะไรครับ สิ่งที่ทำสิ่งที่คิดสิ่งที่พูดสิ่งที่รู้สึกนั้นบางทีมันทำร้ายทั้งตนเองและผู้อื่น แล้วชีวิตมันจะก้าวสู่ความดีได้อย่างไรอะไรประมาณนั้นนะครับจากนั้น จากทั้งหมดที่เราทำกิจกรรมการงานอยู่เล่นเสพเรียนรู้อะไรพวกนี้ที่เราทำเนี่ย มันหลอมรวมเป็นเกมชีวิตที่ดี แต่ทั้งหมดคืออะไรครับ มันคือการที่เราเคยชิน กับการมากระจ่างทั้งหมดนี้ร่วมกัน แล้ว ทำให้พวกเราเนี่ยได้ร่วมก้าวบนเส้นทางที่ดี เคยเห็นไหมครับคนที่ ยิ่งอยู่ด้วยกันยิ่งเพ่งโทษกัน ยิ่งแบบ คุยกันไม่รู้เรื่อง จริงๆแล้วคำตอบมันมีหมดนะครับซึ่งผมก็จะเฉลยหัวข้อให้ฟังเลยหลังจากนี้ในวิดีโอหมายเลข แปดร้อยเก้าทับสิบห้า เอาไว้เป็นเขาเรียกอะไร เป็นให้ติดตามให้ดูแล้วคอมเมนต์ได้ด้วยนะครับผมไม่ได้ว่าอะไรนะครับผมไม่ฟ้องร้องคนคอมเมนต์แน่นอนนะครับแต่ประเด็นของมันก็คืออะไรครับทุกท่านครับ ทั้งหมดนี้ นะครับ มันเป็นแค่ตัวอย่าง แต่ถึงเวลาจริงๆของมันเนี่ยมันคือคำตอบของพวกเรา คำตอบของพวกเราซึ่งมันเป็นความมั่นใจร่วมกันจริงๆว่ามันดีจริง มันคือการยกระดับพลังดีไม่ใช่แค่อยู่ในแก่นอยู่ในตัวคนนะครับแต่มันเป็นพลังดีร่วมกัน มันเป็นพลังดีที่เข้าไปอยู่ใน เครื่องสำอางอยู่ในเครื่องซักผ้าอยู่ในปัญญาประดิษฐ์ ซึ่งมันจะเป็นคำตอบที่ดีจริงๆ ของโลกใบนี้แต่ถามว่าผมทำได้ไหมผมมาทำไม่ได้ในวันนี้ แต่ถามว่าแล้วชีวิตเราอ่ะเราจะทำอะไรอ่ะ เราก็ทำมันแค่นั้นเองนะครับชีวิตเราเขาเกิดมาให้ใช้ชีวิตเราจะใช้ไปในทางใดก็ได้ทุกท่านครับชีวิตท่านเองย้อนกลับไปครับเราจะใช้ไปในทางใดก็ได้สิ่งที่ผมขอร้องคืออะไรครับ ขอร้องให้บอกต่อแนะนำวิดีโอนี้ให้ผมหน่อย ไม่ใช่ว่ามันดีหรือมันไม่ดีนะครับ เพียงแต่มันเป็นอีกตัวเลือกหนึ่ง ซึ่งคนเราจะเลือกได้ ตามชื่อวิดีโอนะครับ ดาม คือดามอาจจะตั้งทีมจริงๆ ทีมที่คนเรามาอยู่ด้วยกันแล้วมันฉลาดและดียิ่งขึ้นนะครับ แต่ถามว่าองค์ความรู้ทั้งหมดก็คืออยู่ในวิดีโอเหล่านี้อ่ะอธิบายให้ชัดเจนนะครับ หลังจากนี้เนี่ย พอ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า มันลงไปหมดแล้ว วิดีโอหมายเลขต่อไปก็คือ แปดร้อยเก้าทับสิบเอ็ดทับหนึ่ง อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แปดร้อยเก้าทับสิบห้า ทับหนึ่งทับสองทับสาม ไล่ไปเรื่อยมันจะมีสองทับสามทับอะนะครับ ทับสิบห้าทับทับสิบหกทับสิบห้าทับหนึ่งทับสิบห้าทับสองทับสิบห้าทับสาม มันก็ไล่ไปเรื่อย ตัวเลขมันอาจจะรันไปร้อยวิดีโอก็ได้นะครับ แต่ทั้งหมดคืออะไรครับ มันคือปัจจุบันที่ผมได้เจอตัวเลือกที่ดีที่สุด อย่างถามว่า แปดร้อยเก้าทับสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ เนี่ย มันคือเขาเรียกว่าการระบุด้วยตัวท่านเอง เฮ้ย ตัวท่านเนี่ยจะให้ความสำคัญอะไรเป็นอันดับหนึ่ง สุดยอดการจับยอดเบอร์หนึ่งของท่านคืออะไรนะครับ แล้วบริบทการอยู่ในเกมดีของท่านคืออะไร การโปรแกรมที่จะเปลี่ยนชีวิตท่านไปสู่การสร้างสรรค์จริงๆ คืออะไร ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเป็นสิ่งที่ท่านสามารถตอบได้เอง แต่คำตอบที่เหนือกว่าคำตอบได้เองคืออะไรครับ หลายหัวดีกว่า คือคำตอบที่เรามาร่วม ร่วมตอบร่วมกัน อ่ะ ลองดูครับ